ใครอยากทำของขวัญ handmade ให้แฟนหรือคนสำคัญตามมาทางนี้เลย ทุกคนวันนี้เราจะชวนมาทำ Chlorophyll Printing กัน Chlorophyll Printing เป็นการพิมพ์ภาพชนิดหนึ่งนะ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆเลย ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน หลักๆ ก็จะมีใบไม้กระดาษทิชชู่กรอบรูป แต่ของเราเพิ่มน้ำกลั่นและ copper sulfate เข้ามาด้วยนะ ขั้นตอนแรกเราจะทำให้ภาพเป็นสีขาวดำก่อน และปริ้นลงกระดาษใส ต่อมาเตรียมใบไม้ที่จะใช้เราแนะนำว่าให้ใช้ใบไม้สีเขียวเยอะๆนะ จะทำให้ภาพติดได้ชัด ไม่แนะนำใบที่ไม่ค่อยเขียว อย่างเช่นยางอินเดียดำเพราะเวลาแห้งจะทำให้ใบไม้ไหม้มองแทบไม่เห็นเลย จากนั้นเราก็นำภาพที่ปริ้นเสร็จแล้วมาวางบนกรอบรูปได้เลยนะ เราจะเอาใบไม้มาเช็ดทำความสะอาดก่อน แนะนำว่าให้หันหน้าใบออกเพื่อรับแดด แล้วก็เอาทิชชู่มาวางทับเพื่อป้องกันเชื้อราที่อาจจะเกิดจากไอน้ำ มีทั้งหมด 3 ชั้นนะ 1 รูป 2 ใบไม้ 3 กระดาษทิชชู่ หลังจากวางทับกันเสร็จแล้วปิดกรอบรูปให้แน่นๆนะทุกคน ถ้าไม่ทำให้แน่นรูปอาจจะไม่ติดนะ เมื่อเราปิดกรอบรูปแล้วก็นำไปตากแดดได้เลย แนะนำให้ตากไว้จนกว่าใบจะแห้ง และระวังอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะทุกคน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่เรามีทริคให้เก็บไว้ได้นานขึ้น เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา นั่นก็คือเราจะนำใบไม้ที่ตากแห้งแล้วมาล้างด้วย copper sulfate 5 กรัม และน้ำกลั่น 1 ลิตรนะ แช่ไว้ 3 นาที ขั้นตอนนี้อยากให้ระวังนิดนึง เพราะใบไม้ที่แห้งแล้วอาจจะขาดได้ง่าย เอาล่ะ อย่าเพิ่งท้อนะทุกคน เมื่อล้างเสร็จแล้วให้ซับน้ำด้วยทิชชู่และตากลมไว้ให้แห้งสนิท จากนั้นลองเช็คดูว่าใบของเรายังมีความชื้นอยู่ไหม ถ้าไม่มีแล้วก็ลุยใส่กรอบได้เลย ในการทดลองนี้เราได้ทำการทดลองหลายแบบเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าใบไม้แต่ละชนิดมีผลต่อรูปที่จะติดนะ อย่างใบไม้สีเขียวเข้มรูปจะติดได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็นใบไม้สีเขียวอ่อน หรือไม่ค่อยมีสีเขียว น้องจะไม่ค่อยติดเลย ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าแสงแดดมีผลต่อการติดของรูปมาก เห็นไหมไม่ยากเลย ถ้าใครอยากมีของขวัญชิคๆแบบนี้ลองทำตามกันดูนะ